สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวแบบเจาะลึกนิดนึงนะครับ ก็เนื่องจาก เกจบางผมเนี่ยที่ใส่มาค่าบางค่ามันไม่แสดงนะครับ อย่าง มี oil temp มี water temp มาให้นะครับ แต่ gear temp ไม่มีอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ไม่มีนะครับ ซึ่งผมถามว่ามันแสดงได้ไหมผมก็เลยถามไปทางผู้ขาย ผู้ขายก็ตอบมาดีมากครับ อธิบายมาให้ให้มีคลิปให้ไปดูด้วย แต่ผมมันจะมาทำให้ดูอีกทีนึงนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมติด shift light มาแล้วนะครับเนี่ยผมต่อรอบไว้เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ ผมต่อรอบไว้ สองพัน รอบนะครับ เห็นนะครับมาทำงาน นะครับ มันก็มี shift light มาเตือนให้นะครับคร่าวๆประมาณนี้ ทีนี้ เราอยากได้ค่าพิเศษเราจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยว มดตัวอย่างนะครับ เราเข้าไปที่การตั้งค่าจอภาพนะครับ การแสดงค่านะครับ ปกติค่าที่เพิ่มมาเนี่ยมันจะไปอยู่ในเมนูของ user นะครับ user พิเศษนะครับ เพิ่ม ผู้ใช้ชื่อผู้ใช้พิเศษนะครับ มันจะมีค่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาให้ก่อนแป๊บนึงนะครับ ค่าค่อนข้างเยอะเลย เนี่ย user หนึ่ง user สอง มี user เยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มที่ user หนึ่งตรงนี้นะครับ เราก็เข้ามานี่ ปึ๊บให้ดูตรงนี้ก่อน มันจะได้เข้าใจภาพมากขึ้นนะครับ ตรง เลือกรถยนต์เนี่ยครับ มันไม่มีของ Subaru นะครับ ใช่ไหมครับ ถูกไหมคันนี้เป็น Subaru บี อาร์ ซี นะครับ ผมก็เลยจะเพิ่มค่า บางอันที่มันเป็นเฉพาะเจาะจงสำหรับ Subaru มากขึ้นนะครับ เราเข้ามาที่เพิ่มข้อมูลผู้ใช้เหมือนเดิมนะครับ แล้วเข้าที่หนึ่งแล้วเราเข้าที่อันนี้ เข้าไปขึ้นไปที่ user เดี๋ยว user directory นะครับ ก็เข้าไป มันจะมียี่ห้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู Chevrolet ฉางอัน อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ไปที่ Subaru นะครับ มีทุกยี่ห้อเลยครับ เพื่อไปดูว่าไอ้ถ้ารถถ้าแบบค่าพิเศษที่ตั้งโปรแกรมสำหรับ Subaru เนี่ยมันจะมีค่าอะไรโชว์ขึ้นมาบ้างนะครับ ตัวหนังสือค่อนข้างเล็กเลยนะครับ มองเห็นไหมครับ อ่าผมซูมฮะ ครับ Porsche ผมก็ Subaru อ่ะ เรามาเราก็ลงมาที่ตรงนี้นะครับ ว่ามาดูค่าที่โชว์มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ไม่โชว์นะครับ Transmission Oil Temp ไม่โชว์นะครับอ่า เรามาที่ค่าที่หนึ่ง อันนี้ก็ไม่โชว์นะครับ Transmission Oil Temp ไม่โชว์นะครับ จะโชว์ไหม Transmission Oil Temp ที่สาม ไม่โชว์นะครับ Transmission Oil Temp อันนี้โชว์นะครับ ผลลัพธ์ออกมาปุ๊บ เราก็เลือกเป็นที่อันนี้นะครับ อันนี้ Oil Temp สี่นะครับ เดี๋ยวค่อยดู เอ ที Turbo อาร์ พี เอ็ม มันไม่ได้ใช้ Turbo อาร์ พี เอ็ม แบตเตอรี่มันโชว์นะครับ ซี วี ที Temp นะครับ ไม่มีนะครับ เพราะอันนี้ไม่ใช่ ซี วี ที นะ Gear Position นะครับ Gear Position บอกด้วยนะครับเนี่ยว่าสามารถบอกแต่งตำแหน่งเกียร์ได้นะครับ ผมก็ขึ้นไปที่เมื่อกี้นะครับ Oil Temp สี่นะครับ โชว์เราก็เลือกค่านี้แล้วเราก็เราก็ back นะครับ มันก็ขึ้นตรงนี้ข้อมูลชื่อข้อมูลมันก็จะเปลี่ยน เอ ที Oil Temp มาให้นะครับ แล้วก็กลับไปที่หน้าหลักเมื่อกี้ จะดูที่เป็นตรง user หนึ่งอ่า user หนึ่งมี เอ ที Oil Temp มาให้แล้วนะครับผม ทีนี้ผมจะลองอีกอันหนึ่งนะ อ่า อะไรดี อ๋อ เมื่อกี้เราเห็นมีตำแหน่งเกียร์ใช่ไหม ผมมาที่ตั้งค่าจอภาพ ตั้งค่าการแสดงค่า ผมมานี่ ผมจะลองไปที่ user สอง Fuel pressure น่าสนใจเนี่ย Fuel pressure ไป user สองก่อนนะครับ จะดูว่า user สองอ่ะจะหาค่าอะไรมาโชว์เพิ่มอีกนะครับ User หาค่าอะไรเพิ่มอีกนะครับ ต่อไปที่ user สองโอ้เยอะจริงๆ เยอะสุดๆ อ่ะ user สองนะครับ เสร็จแล้วเราก็เสร็จแล้วเราก็ออกมาที่หน้านี้เราเข้าไปที่เมนูการตั้งค่าเพิ่มเติมผู้ใช้โดยผู้ใช้นะครับ เข้ามาที่ user สองนะครับ เข้ามาที่อ่าเหมือนเดิมนะครับ user directory นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Subaru นะครับ มันอยู่ข้างล่างผมก็เลยขึ้นย้อนเลยแล้วกัน Subaru นะครับ แล้วก็เมื่อกี้มี Gear Position นะครับ อ่ะ ลองได้ละ ขอดูอันอื่น มี knock มีอันนี้ อันนี้ oil temperature ไม่ได้นะครับ knock knock engine control ไม่มีนะครับ oil temp มีหลายค่าเลย turbo temp มี turbo temp ด้วย turbo อาร์ พี เอ็ม นะครับ turbo รอบ ค่าเยอะมาก ก็เดี๋ยวผมจะดูตรง gear position นะครับ เนี่ย ได้ละ ขึ้นค่าละ เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงสิ ไม่ใช่ oil temp สิ Gear position ตรงนี้มันต้องเป็น gear position สิ ทำไมตรงนี้เป็น oil temp อันนี้ไม่เปลี่ยนให้ ลองเปลี่ยน D E E A R ลองดูว่าค่าจะโชว์ไหม ยูสอง อ๋อ ไม่ใช่ Gear Position มันเป็น Directory นะ มันใช้ไม่ได้นะ โอเค คราวนี้ก็ไม่ไม่สำเร็จนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันจะเอาได้เฉพาะค่าที่โชว์ได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยตอนนี้โชว์ที่โชว์นะครับ มีตำแหน่งไอ้น้ำอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ อุณหภูมิน้ำนะครับ water temp อุณหภูมิเกียร์ออโต้คราวนี้เป็นเกียร์ออโต้ธรรมดาที่ไม่ใช่ ซี วี ที นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเดี๋ยวมีโวลต์มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งสมมติอันนี้อ่ะผมก็จะกลับไปหาค่าอื่นแล้วกัน เอาค่าที่เป็นโชว์ได้แล้วกัน ผมเอาค่าที่ผมอ่ะเอานี้แล้วกัน in manifold pressure นะครับก็ประมาณนี้ก็ค่าแสดงมานี้นะครับ ตอนนี้เราก็มีค่าถ้าเอาแบบครบๆเราก็มีครบแล้ว มีทั้ง oil temp water temp อุณหภูมิเกียร์นะครับต่างๆ แล้วเราเอาขึ้นอยู่ว่าเราจะเอาหน้าไหนนะครับ อย่างนี้ผมหน้านี้หน้าแสดงทั่วไปผมเอาวัดรอบนะครับ อุณหภูมิน้ำอุณหภูมิ oil แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ อันนี้อุณหภูมิน้ำอุณหภูมิกอแบตเตอรี่นะครับ อืมเอ้ยความเร็ววัดรอบอุณหภูมิน้ำอุณหภูมิน้ำมัน เนี่ยเราก็ตั้งค่าคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ในเมนูรถยนต์ระบบเลือกอ่ะไม่มีนะครับ เราต้องการค่าพิเศษขึ้นมาเราไปลอง search ดูได้นะครับ ว่ามันมีค่าอะไรอีกที่มันโชว์ได้ แล้วเราสามารถแสดงค่าในตำแหน่ง user เพิ่มผู้ใช้พิเศษได้มีต้องหลายตำแหน่งเกินสิบตำแหน่งนะครับ ลองไปดูนะครับผม